สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะ ก็คือเปิดเปิดแผนเพิก เลิศวงพงศ์นะคะดันราคายาง หกสิบ บาททำไม่ได้ไม่ขออยู่ต่อ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ครม.มีมติแต่งตั้งนายเพิกเลิศวังพงศ์เป็นประธานกรรมการหรือประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยคนใหม่นะคะ ซึ่ง นายเพิกนี้นะคะ ก็ได้กล่าวถึงนโยบายเด่นๆเลยนะคะ ในการขับเคลื่อนบริหารยางพาราทั้งระบบ หลังเจ้าตัวประกาศขอเวลา หก เดือน จะผลักดันราคายางพารา ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ให้ได้ถึง หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายของ อี ยู หรือสินค้าที่ประ ปราศจากการตัดไม้ทำลายป่าของสหภาพยุโรป ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่สามารถทำได้ก็ไม่ขออยู่ต่อนะคะ ก้าวย่างก่อนขึ้น ก้าวย่างที่ขึ้นบอร์ดนะคะ เป็นประธานบอร์ด นายเพิกก็ได้กล่าวว่าตนคลุกคลีกับการอยู่วงการยางพารามากกว่า สามสิบ ปี เริ่มตั้งแต่ครอบครัวปลูกยางพาราที่แก่งหางแมว อำเภอหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี จนก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งได้เห็นสหกรณ์ที่ดำเนินการธุรกิจการยางแห่งการยางพารานะคะ ในหมู่บ้านประสบปัญหาการขาดทุน ก็ได้ไปช่วยเหลือโดยดึงสหกรณ์ต่างๆในจังหวัดนะคะ ที่มีประมาณ สิบแปด สหกรณ์มาดำเนินการธุรกิจดีลแรกดึงตัวแทนญี่ปุ่นที่มีบริษัทตั้งอยู่ในประเทศไทยมาเซ็นสัญญา ซึ่งได้ให้เงิน ห้าแสน บาท เพื่อให้ซื้อยางส่งไปญี่ปุ่นนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ ได้จดทะเบียนเป็นชุมชนสหกรณ์ชาวสวนยางจังหวัดจันทบุรี โดยมีเงินทุนแค่ สามหมื่นหกพัน บาท และใช้เวลาเพียงปีเดียว มียอดขายกว่า สี่สิบ ล้านบาท มีกำไร แปดจุดเจ็ด แสนบาท แสนบาทนะคะ ในปีนี้นะคะ และ ทั้งนายเพิกและก็ชุมชนสหกรณ์ก็มีชื่อเสียงนะคะ และก็ถูกกล่าวขวัญ หน่วยงานราชการก็นำไปประชาสัมพันธ์ ให้เป็นโมเดลต้นแบบ เป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนสหกรณ์ทั่วประเทศ ในที่สุดก็ขึ้นมาเป็นบอร์ดเบอร์ต้นๆนะคะ ของแกนนำยางพาราที่เจรจากับรัฐบาลหลายอย่างที่รัฐบาลดำเนินนโยบายมาจากการเรียกร้องในอดีตนะคะ มาสู่การปฏิบัติในปัจจุบันก็ยังมีนะคะ กระทั่งไม่เห็นด้วยกับการรวมตัว สาม องค์กรยาง ก็ได้แก่องค์กรยาง สถาบันวิจัยยาง และสำนักงานกองทุนสหกรณ์การทำยาง เป็นการยางนะคะ จึงได้วางมือ แต่ก็ไม่ได้จับตา ก็ได้จับตามองอยู่ห่างๆนะคะ ล่าสุดได้รับการไว้วางใจจากร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เข้าร่วมบริหารยางทั้งประเทศ เป้าหมายเกษตรกรต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น สามในสี่ ปีค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ยางพาราก็ปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เมื่อวานนี้มียาง แตะ หกสิบ บาทแล้วนะคะ ต่อกิโลกรัม และวันนี้เองก็มีเพิ่มขึ้นสำหรับน้ำยางสดยางแผ่นรมควันนะคะ ก็ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นถึง หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมเป็นที่เรียบร้อยค่ะ